วันศุกร์วันนี้โอ้โหเป็นผู้ให้ นะคะ มีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบดูแล นะคะเป็นผู้นำ นะคะโดยเฉพาะในสายงานนะ นะคะวันนี้มีความกังวลใจนะคะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงิน วันนี้หน้าที่การงานนะคะถือว่าราบรื่นดีนะคะต้องวางแผนการงานใหม่อย่าทำในรูปแบบเดิมนะ ต้องเปลี่ยนแผนการทำงานใหม่ด้วยหน้าที่การงานนะคะวันนี้ถือว่ามั่นคงลูกค้าเนืองแน่นสำหรับนักค้านักขายสำหรับใครที่ทำงานประจำจะมีการเปลี่ยนแปลงจะได้บริวารเพิ่มนะคะหรือบริวารเก่าๆจะกลับมาหรือว่าลูกค้าเก่าๆจะกลับมานะคะสำหรับการเงินวันนี้นะคะรอเงินจะได้เงินนะคะรอเงินได้เงินค่ะ สำหรับ หรือว่าจะได้เอาเงินเก่าออกมาใช้เพราะว่าภาระหน้าที่ต้องดูแลคนหมู่มากนะคะบางท่านวันนี้จะได้ไปยุ่งเกี่ยวกับ รวมตัวหมู่ญาติหรือจะได้ไป ทำอะไรเพื่อครอบครัวจะได้ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยหรือจะได้รวมตัวหมู่ญาติหรือจะได้ไปงานบุญงานกุศลนะคะที่มีคนผู้คนมากๆบางท่านอยากจะไปทำบุญบางท่านไปยุ่งเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะวันนี้จะได้รวมตัวหมู่ญาติหรือว่านะคะวันนี้จะมีภาระหน้าที่ใหญ่ที่จะต้องทำ นะคะความรักคิดถึงคนเก่า นะคะเป็นรักที่ทุ่มเทเป็นรักที่ใส่ใจเป็นรักที่ไม่ลืมนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาดีกันนะถ้าใครรอคนเก่าอยู่วันศุกร์แต่ถ้าคนที่มีคู่แล้วนะคะช่วงนี้ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานแต่ความรักก็เหมือนเจ้ากรรมนายเวรอยู่กันด้วยหน้าที่ <laughs> ความรักไม่หวานเท่าไหร่วันนี้นะคะถ้าสำหรับคนโสดจะได้เจอคนที่คุณรอเจอคนที่มีวาสนามีบุญทำกรรมแต่งผูกโยงกันมานะคะส่วนเรื่องโชคลาภวันนี้เทวดาให้โชคเลขเก่าให้โชคเซนส์คุณเป็นสื่อนำโชคเลขหน้าไพ่แปดเก้า สองศูนย์นะคะ สุขภาพวันนี้ระวังโรคกรรมพันธุ์โรคเก่า โรคที่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์โรคเก่ากำเริบใครที่มีโรคประจำตัววันนี้ต้องดูแลสุขภาพมีโอกาสได้ไปพบคุณหมอนะคะหรือว่ามีโอกาสได้กินยา นะคะสำหรับเรื่องการทำบุญวันนี้ทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญด้วยไฟทำบุญกับคนเฒ่าคนแก่หรือทำบุญกับสัตว์ใหญ่อุทิศบุญให้เทพเทวดาอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรให้ปู่ย่าตายาย นะคะบรรพบุรุษของคุณนะคะ จะโชคดีจะเป็นการทำบุญที่ตรงจริตถูกโฉลกกับคนวันศุกร์อ่ะวันนี้วันศุกร์นะคะรออะไรวางแผนอะไรจะสำเร็จนะคะบางคนคิดจะไปปฏิบัติธรรมบางคนคิดจะไปนะคะ เยี่ยมคนเจ็บคนป่วยก็จะได้ไปนะคะ วันนี้มีภาระนะคะ มีภาระ ภาระใหญ่ แต่ยังไงคุณเต็มใจทำ ทำด้วยความสุข ทำด้วยเมตตา ทำด้วยจิตเมตตา ไม่ว่าจะดูแลคนเจ็บคนป่วยใดๆก็ตามนะคะ คุณมีความสุขกับมัน มีความเมตตาเป็นผู้ให้เนาะ โอเคค่ะ อย่าลืมทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ เลขหน้าไพ่ของคนวันศุกร์วันนี้ แปดเก้าสองศูนย์ อ่ะ ขอให้คุณโชคดีในสิ่งที่คุณได้ทำ บุญกุศลใหญ่ที่คุณได้ทำในวันนี้จะส่งผลในอนาคต เทวดารับรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ แล้วก็ให้พรคุณอยู่ ขอให้โชคดีค่ะ